สวัสดีครับผม Sir.Mikey นะครับหรือว่าหอยระทมนะครับในเกม Blade and Soul นะครับเซิร์ฟบีวอนนะฮะโอเควันนี้วันนี้เรามานะครับลงมุชินชั้น เก้าถึงสิบห้า กันนะครับซึ่งชั้น เก้า เนี่ยไม่ยากอะไรมากมากนะครับกับเจ้ามังกรตัวนี้นะฮะ <coughs> เมื่อโจมตีไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมังกรจะมีการแจ้งเตือนว่าอยู่ที่มุมห้องอะไรนะนะครับให้ไปยืนตรงนี้นะครับไปยืนเฉยๆก็ได้นะครับหรือว่าไปกดก็ได้นะฮะแล้วมังกรเนี่ยมันจะ ลูกตุ้มตรงเนี้ยนะครับมันจะทับมังเจ้ามังกรนะครับเลือดเราไปเยอะมากนะครับแค่นั้นแหละนะครับไม่มีอะไรมากที่เหลือก็หลบการโจมตีระยะไกลให้ดีนะครับเพราะว่ามันจะปาลูกบอลหิมะนะครับโอเคปะ หลบมาทันเว้ย เอาละเอาละเอาละ
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
เรียบร้อย รอฮะ ปั๊มนั่นแหละครับ หายไปเยอะมากนะครับ ไม่มีอะไรยากเลยฮะแค่ยืนเฉยๆก็ได้นะไม่ต้องไอ้นั่น เรียบร้อย ง่ายมากนะครับสำหรับชั้นเก้านะครับก็มาลองดูกันได้นะครับผม ไม่ยากไม่ยาก อ๋อแล้วครับชั้นสิบนะครับเมื่อโจมตีระยะหนึ่งมันจะมีกล่องหรืออะไรไม่รู้ตกลงมานะฮะให้ทำลายนะครับเพื่อรับบัฟป้องกันการโจมตีรอบด้านนะครับรอบทิศทางนะครับนั่นแหละครับแค่นั้นทำสี่รอบนะครับก็ชนะแล้วนะครับไม่มีอะไรมากเลย มาแล้วฮะมาแล้วฮะ มาแล้วฮะ เมื่อมันมีแสงไฟมาครับ เอากล่องแรกนะครับรับ debuff ไปรับ buff ไปนะฮะ พอแดงเต็มพื้นปุ๊บรับ buff ไปนั่นแหละครับ แล้วก็ยิงมันต่อไปเลย รับ buff ไป นั่นแหละครับไม่มีอะไรเลยนะฮะสี่รอบนะครับทำเหมือนกันหมด แค่นั้นครับรับ buff ไป แค่นี้ครับป้องกันมันจะเป็นการป้องกันการโจมตีและการกระแทกพื้นของมันนะครับ อาจจะเรียกแปลกๆนะครับเพราะว่าผมเพิ่งตื่นนอนมาแล้วก็มานั่งทำคลิปเลย มาอีกแล้วฮะ โอเค โอ้ เรียบร้อย เมื่อกี้ไปยิงโดนกล่องไอเวน
자네 가 깨달음을 얻기 전에 저 모기 를 만났다면 분명 같은 꼴이 되었을 거니.
โอเค
내기를 좋아하 다 용 굴문서에 갇 히게 된 것이야.
ชั้นนี้จะคล้ายๆ คล้ายๆนะครับคล้ายๆ คล้ายๆตรงที่ว่า คล้ายๆชั้นเมื่อกี้เลยนะครับ
그런데도 정신 을 못 차 리고 우리들에게 내기를 걸어오 지 뭐.
เมื่อมัน อ่าดังตึงเนี่ยหรือว่าช่วงเริ่มประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่แน่ใจว่า แปดสิบ หรือ เจ็ดสิบ นะเดี๋ยวลองดูกันนะครับถ้ามันตึงเนี่ยมันมีสัญญาณเตือนอยู่แล้วจะได้ยินชัดเจนมากนะครับ
다 고 했 으니 아 주 따끔한 맛 을 보여 주게나.
ก็ไปเอาไม้นะครับ ไม้ตะพดตรงนี้นะฮะโดยที่จะมีลูกท้อนะครับ ตกลงมาทั้งหมดสี่ลูกเหมือนกันนะครับให้เอาไม้เนี่ยไปเคาะลูกท้อนะครับเพื่อรับบัฟเหมือนกันนะครับคล้ายๆกัน มาแล้ว นะฮะ มันจะมีลูกๆลงมา นี่ไง มันจะกันไฟได้นะครับ เนี่ยมันจะกันไฟเห็นปะ แต่โจมตีเราไม่โดนนะฮะ อ่ะมันจะกันไฟเห็นปะ อ่าเห็นปะ ป้องกันไฟไปหมดแล้วนะฮะแค่นั้นนะครับไม่มีอะไรครับ แล้วมันก็จะระเบิดไฟรอบๆนะครับโดยที่ผมก็กำลังกระตุกเมื่อกี้นี้นะครับดีไม่โดน มาเตรียมพร้อม ไม้ตะพด โดนไหม เออ รอด รอดตายขา บ๊ายบาย เรียบร้อยครับ สิบเอ็ดผ่านไปต่อไปสิบสองนะครับ
여전히 정신을
สิบสองนี่เป็นชั้นที่ผมค่อนข้างน่าเบื่อมากนะครับ
왔네.
<coughs> เนื่องจากว่า
물론 의도한 바이긴
มันต้องป้องกันไอ้แท่นคริสตัลนี้ถ้าเกิดว่าเป็นสายยิงระยะไกลเนี่ยจะค่อนข้างสบายหน่อยนะครับแต่ถ้าระยะใกล้เนี่ยจะค่อนข้าง
자네 상대로 쓰 려고 말이야. 놈으로부 터 정수를 지키 게 잘 해보라고.
ลำบากมากนะครับ ง่ายๆก็คือมันจะให้เราเลือกตรงนี้นะครับแล้วก็วางหุ่นล่อไปนะครับตัวหนึ่ง ซึ่งเวลาหมดยกหมดรอบนึงเนี่ยอันนี้นะครับจะให้วางหุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นการวางหุ่นนะครับ ตัวนี้จะตัวนี้จะไม่ได้หุ่นแต่ว่าจะเพิ่มเลือดให้คริสตัลนะครับเราต้องสังเกตมันแจ้งเตือนว่าคริสตัลเนี่ยเหลือเลือดกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ โอเคงั้นก็ต้องรอนะครับรอ wave มันมานะครับ มันจะมีหมดประมาณ สามสี่ wave นะฮะแล้วก็จะเป็นหัวหน้าออกมาซึ่งหัวหน้าก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับ เริ่ม ไม่ค่อยมีอะไรฮะผมว่ามันไม่ค่อยยาก บล็อกทำมะเขืออะไร เฮ้ยอย่ากระตุกดิเฮ้ย ต้องขอโทษขออภัยนะครับถ้ามันกระตุกเพราะว่าคอมไม่ได้รีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมตายหรือผมโดนอะไรเนี่ยเพราะว่า ผมไม่ได้รีคอมครับผม
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
เรียบร้อย บาย โอเคพร้อมจะสุ่มกันหรือยังนะครับเรามาสุ่มกันดีกว่าว่าเราจะได้เจอตัวอะไรนะครับ ไอ้เหี้ยตัวอะไรวะ เอาละครับบอสไลจินฟูจินนะฮะอลังการงานสร้างมากๆนะครับเป็นตัวที่อัปเกรดความ เหี้ยมนะครับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับซึ่งยากมากบันไลนะครับสีแดงจะเป็นลมนะครับสีฟ้าจะเป็นสายฟ้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเป็นอย่างไรนะครับในสำหรับการสู้บอสตัวนี้นะครับมา อยู่ใกล้ๆไปก่อนนะฮะอย่าอยู่ไกลนะครับผม เมื่อมันระเบิดพลังนะครับมันจะทำการโจมตีระยะไกลนะครับให้ใช้ skill ป้องกันตัวหน่อยนะครับผม โอเค ระวังท่าต่อยมาให้ดีนะฮะ อีกแล้วนะครับ ใช้ skill ป้องกันครั้งที่สองนะครับผม แล้วกูป้องกันทำไมอ่ะ กูบล็อกทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ย เสียเปล่าไหมล่ะ โอ้แทนที่จะติด force ไอ้เวร ผมเบื่อการบล็อกการหลบหลีกของมันมากเลย
문파원이 접속했습니다.
โอเค แท็บขึ้นมา มันจะมาอีกรอบนะฮะ รอบนี้สำคัญมากนะครับ รอบนี้ความจังไรของมันมีอยู่จริงนะฮะ เมื่อมันเตะเสร็จแล้วครับ มันจะระเบิดพลังนะฮะ หลบออกด้านข้างไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นมันทำการนะครับ บ้าพลังนะครับ ฟอสไว้นะครับผม สี่ทีนะครับ แรงสัตว์นะครับ ต่อยเสยคือจบนะฮะ เมื่อมันลงมา มันก็ใจนั่นต่อนะครับ เบ่งพลังแล้วก็โจมตีระยะไกลต่อนะครับ ช่วงนี้ถ้าฆ่าได้เร็วก็ฆ่าเลยนะครับ แต่ถ้าฆ่าไม่ได้นะครับ กดกินยาอมตะนะครับ แล้วก็สวนไปเลยนะฮะ นั่นแหละครับ perfect นะครับผม ยาอมตะถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราฆ่าเร็วเนี่ย เราก็อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ แต่จริงๆ คือกดไปเถอะนะครับ กดให้เอาชีวิตรอดไปก่อนนะครับ โอเค ผ่านชั้นสิบสามนะครับ สิบสาม ผ่านไปสำหรับเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ คอยระวังพื้นพื้นไฟมันให้ดีนะครับ และที่สำคัญคือเวลามันกลิ้งเนี่ย โดยส่วนตัวผมอ่ะ ผมจะไม่ขัดมันนะครับ ให้ปล่อยให้มันกลิ้งไปตามใจชอบมันเลยนะครับ เพราะว่าการขัดมันเนี่ย มันจะเกิดการแบบว่า มันจะเกิดการสิ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเกิดเมค mechanic อย่างหนึ่งที่ผมไม่ผมไม่ค่อยชอบนะครับ ปล่อยให้มันกลิ้งดีกว่า สบายใจกว่าเยอะนะครับ โอเคเพื่อเลือดอีกนิดนึงนะครับผม
문파원이 접속했습니다.
หลบไว้นะฮะ อ่า ช่วง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะทำการระเบิดพื้นรอบนึงนะฮะ หลังจากนั้นมันจะยิงปืนนะครับ ลงพื้นนะครับ พยายามหลบนะครับ หลบ เอาพื้นที่เราแบบว่า อย่าไปอย่าไปเหยียบมันอะนะครับ เห็นปะอยู่ทางฝั่งไหนบ้างโดนทีสองหมื่นไอเวนะครับ ตรงนี้มันจะกลิ้งนะครับ ปล่อยมันกลิ้งไปนะครับ ไม่ต้องสนใจมันนะฮะ
조건이 맞지 사용할 수 없습니다.
ปล่อยมันกลิ้งไปฮะ อ่าครับ ปล่อยมันกลิ้งไปยาวๆสบายๆ มันก็ยิงหลวยอีกรอบหนึ่งนะฮะ อย่าไปเหยียบพื้นนะครับ สองหมื่นนะครับผม ปล่อยมันกลิ้งไปฮะ ปล่อยให้มันกลิ้งดีกว่าทำให้มันในนั่นนะครับ ถ้าเราไป กดแท็บเพื่อทำให้มันแบบฟื้นตัวเนี่ย เราจะลำบากนะครับ ปล่อยมันกลิ้งดีกว่าเยอะ นี่คือคำแนะนำนะ แล้วมันก็จะกลิ้งอีกรอบหนึ่ง กลิ้งมา สบายกว่าเยอะ บอกเลย นี่แหละครับคือเทคนิคที่สบายกว่ากันเยอะ มา
I've been searching, follow every step, every road, every single trace. Analyzing, try to figure out those lines up on your face. You're still a mystery, those secrets kept away from me. Those doors are closed, closed, closed. How can you make the fire burn so brightly when you're so cold?